วันนี้เราจะออกล่านักวิ่งแห่ง Sawmill ครับบอสประจำด่าน Woods อย่าง Shturman โดยเราจะล่ามันเป็นงานหลักครับถ้าเจอมันนะและการล่าคนเนี่ยก็จะเป็นงานรองครับแต่ก่อนจะไปเริ่มดูในการล่า Shturman นะครับมาดูข้อมูลที่น่าสนใจของบอสตัวนี้กันหน่อยครับ
ด้านบนด้านบนด้านบนป้อมยัง
โอเคพี่ผมมา
Shturman ครับจะประจำด่าน Woods แล้วก็จะ spawn ที่เดียวก็คือ Sawmill โอกาสที่มันจะ spawn เนี่ยอยู่ที่ 35% ครับวิธีการจัดการของเจ้าบอสตัวนี้ครับนั่นก็คือยิงหัวไปเลยจบๆเลือดของมันเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากด้วยถ้าเทียบกับบอสตัวอื่นๆโดยจังหวะที่ผมจะยิงเนี่ยก็คือจังหวะตอนที่มันวิ่งบอสตัวนี้มันจะขยันวิ่งมากๆครับและทุกครั้งที่ผมเห็นมันก่อนนะครับจะเจอในตอนที่มันวิ่งตลอดเลยหรือไม่อีกกรณีก็คือโดนมันยิงเข้าหัวก่อนที่เจอตัวมันครับและปืนที่พี่แกใช้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น SVD ซึ่ง damage ของกระสุนเนี่ยมันแรงโคตรๆแนะนำว่าให้ซุ่มสักนิดรอสักหน่อยครับพอพี่แกเริ่มวิ่งก็ค่อยเริ่มยิงครับเราจะมีโอกาสหลายนัดเลยกว่ามันจะหยุดวิ่งแล้วก็หันมายิงเราและข้อระวังอีกเรื่องครับนั่นก็คือลูกน้องที่เดินตามบอสต้อยต้อยต้อยเกียร์ของมันเนี่ยจะแน่นมากๆครับบางครั้งเนี่ยใส่กอหกวิ่งเดินกันทั่วเลยโดยวิธีการนี้มันเป็นวิธีที่ผมใช้นะครับส่วนใครมีวิธีอื่นเพิ่มเติมยังไงฝากพิมพ์บอกด้วยแล้วเมื่อเราจัดการได้แล้วนะครับเราก็จะได้เกียร์ของมันมาจุดที่น่าสนใจก็คือกุญแจที่อยู่ในตัวบอสครับเพราะว่าเราจะต้องนำไปส่ง quest The Huntman Part Wood Keeper ครับซึ่งเราจะต้องกำจัดบอสตัวนี้และนำกุญแจไปส่งให้กับลุงเจเกอร์แต่ quest นี้เป็นแค่ทางผ่านสู่ quest ถัดไปครับ quest ที่เป็นทีเด็ดนั่นก็คือ Hunting Trip ครับซึ่งเจ้า quest เนี่ยมันจะให้เรากลับไปฆ่าบอส Shturman เนี่ยซ้ำอีกทีหนึ่งโดยมีเงื่อนไขก็คือจะต้องใช้ sniper M700 ครับยิงเข้าหัวระยะมากกว่า 75 เมตรและ quest นี้เมื่อทำเสร็จแล้วจะปลดล็อกการซื้อ sniper AXMC ที่ใช้กระสุนที่แรงที่สุดในเกมอย่าง.338 ลาปัวครับนี่จึงทำให้ Shturman เนี่ยเป็นที่หมายปองของผู้เล่นเกม Tarkov ครับ
อยู่เข้าบนป้อมยามใช่ไหมบอสอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ป้อมยามไม่ใช่ป้อมยามไม่ใช่บ้านสามหลังบ้านสามหลังคอให้
บน
โอ
ถูก
โอเคโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รีรีรี
เคพี่โอเคโอเค
ลีลีข้าวสาร
พี่เห็นอยู่บ้านสามหลังเนาะ
ไม่มีใครขับ
พี่อยู่กองไม้ด้านบนตรง
โอเคพี่โอเคโอเคครับพี่
แมน เห็นตัว Shturman
เห็น
โอ๊ยไอ้เหี้ยซ้ายซ้ายใครยิงพี่วะ
ยังไม่เห็นเลยพี่
พี่โดนซ้ายยิง เออ
ลูกน้องตายหนึ่ง
พี่ตายเหรอ
Shturman อยู่กองไม้
กองไม้ไหนกองไม้ไหน
กองไม้ติดข้างโกดังดำโกดังมืด
อ๋อโกดังมืด
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง
มันวิ่งมาจากขวาไปซ้าย พี่บิ๊กจะเอาใช่ไหมถ้าผมจะได้ไปยิงตัวอื่น
ใช่ใช่ใช่ ขวาไปซ้ายขวาไปซ้ายคืออะไรวะ
อยู่ข้างโกดังดำพี่
จากรถดำไหม
ข้างโกดังดำพี่ ไม่ใช่ทางเนินไม่ใช่ทางเนิน
อ่ะ อ่ะอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง หาก่อน
แต่ไม่รู้นะล่าสุด
คือเสียเวลา
ไหนวะ
นะล่าสุดโอเคโอเคมันเดินมาแล้วผมยิงได้พี่บิ๊ก
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงไหน
อยู่ตรงกลางเลยตรงกลางหน้าโกดังดำเลย
เออกำลังไปกำลังไปกำลังวิ่งใส่
จริงๆไม่ควรยิงตั้งแต่แรกครับแค่จะต้องบอกตำแหน่งให้กับพี่บิ๊กก็พอไม่ต้องไปห้าวยิงแต่ผมก็เหมือนคนดมกาวอ่ะบอกตำแหน่งแล้วก็ยังไปยิงอีกแล้วแม่งโคตรน่าสงสารพี่บิ๊กอ่ะคือแกตามเก็บ Shturman เนี่ยมา2วันแล้วครับยิงไม่ทันแต่พอจะทันเนี่ยผมก็ปาดหน้าแกอีกงานนี้โดนด่าแน่นอนแล้วตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่า Shturman มันตายไปแล้วเพราะปกติแล้วพวก bolt action หรือพวก DMR เนี่ยผมจะยิงไม่ค่อยโดนอยู่แล้วครับขวาหน่อย
มันวิ่งไปข้างหลังเปล่าวะตัวข้างหลังเปล่าวะ
พี่บิ๊กเข้าไปข้างในอ่ะพี่บิ๊ก
ใช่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 
มีคนเขากระเป๋าใช่ไหมเดี๋ยวผมไปหามุมยิงเขากระเป๋านะ
เออ ดูให้หน่อย
ใครข้างหลังผมถือ IFB
ผมยกปืน
เพื่อน
โอเคโอเค
ผมยกปืน
พี่เพื่อน
โอเค พี่บิ๊กอยู่คนเดียวไหมในโกดังมืดอ่ะ
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
ยิงแม่งเลยพี่
โอเคพี่โอเคโอเคโอ
มีคน
ยัดเลยยัดเลย
เคพี่ไม่หมอบนะพี่
วิ่งวิ่ง
ไม่หมอบพี่ Shturman นั่งแต่ Shturman ไม่หมอบพี่
มันเห็นผมพี่แมน
คน
เฮ้ย
ตาย
โอเคสวยครับ
ไอตัวที่มัน
คนใช่ไหมพี่
เออไอคนที่อยู่หลังโกดังดำอะแต่พี่หา Shturman อยู่ไม่เจอว่ะไปไหนวะ
ไม่ไอ้เฮียนี่ยิงตายเหรอพี่
จริงปะเนี่ย เยอะ
น่ะเด มันไม่ได้ยินมันไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่หรือว่าพี่ลองไปฟังแถวเสียงคานป่ะมันอาจจะคานเอานั่นก็ได้พี่คานเอาศพอะ
เงียบเงียบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เงียบแป๊บนึง
กองหิน
พี่วิ่งวนด้านหน้าโกดังมืดหาอยู่
ข้างหลังน่าจะไม่มีอะไรแล้วพี่
เออ เฮียบอสตายโอ้ยสัตว์เอ้
เฮ้ยตายตรงไหน
ย อยู่ตรงกลางเลย
พอพี่ปิ๊กบอกว่า Shturman ตายตรงกลางนะครับผมก็รู้ทันทีเลยครับว่ากระสุนแบดดัตเนี่ยของผมแน่ๆใครจะไปคิดว่ายิงไปแบบสวยๆแม่งจะเข้าหัวตายสักขั้น
โอ้แล้วตรงนี้โคตรดีเลยนะผมจริงๆผมต้องวิ่งมาตรงนี้
ไหนตรงไหนตรง Shturman ตายตรงไหน
อยู่กลางลาน
นี่เลยโกดังแดงโกดังแดงกลางเลย
กลางลานเลย
อืม
กลางถนนเลย
โอ้โหไอ้สัตว์ confirm ครับมุมนี้ของผมแน่นอนรอเพื่อนรุมกระทืบได้เลย
เอาเลยอยากเอาอะไรเอาเลยไม่เอาหมดกำลังใจแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมไม่ได้ยิงพี่ผมไม่ได้ยิงพี่
ไม่ ไม่เกียจทำแล้วไอ้เหี้ย กูหาตั้งนานเวทเอ้ย เดี๋ยวไปดูพี่ไปดูตัวข้างหลัง
ได้ครับ
เฮ้ยมีคนถูกยิงปะ
ใครยิงวะ
มันยิงผม
มีเสียงคนร้อง พี่ไปดูตัวนี้นะไหน หึ
มันตายยังไง
ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอกุญแจ Shturman นะครับเผื่อส่งเฟซ
ไม่ให้
เผื่อถึง
<laughs>
ทำไมเป็นอย่างนั้นแล้ว
เอาพี่ก็อยากขอดิ
เดี๋ยว
เปิด
พี่บอก
ผมยิงขามันให้ครับผมยิงขามันให้ผมเห็นมันกำลังจะรุดผม
พี่จะเอาพี่ก็เอาถ้าพี่ขอมันจะมี choice ไงพี่
โอ้ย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  <laughs> ตกใจหมดเลย
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
<laughs>
<laughs>
ผมยิงไม่ค่อยคมนะพี่แมนสะบัดเข้าตาไม่รู้นะ เอ้ย
ไปเสร็จแล้วครับได้กุญแจแล้ว เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยสามตัวเปล่าวะเนี่ย
มันหยุดกองมืดเหรอเอ้ย
ไม่กองไม้ด้านบน
กองไม้เหรอกองมืด โอเค
สามตัวเลย เดินลงไปข้างล่างตัวหนึ่ง
เสียงปืนใครเนี่ย
ผม ผมไม่อยากเล่นกับมันเลยว่ะโอ้ยเหี้ยสับลูก พอมันล็อกผมระยะนี้แล้วแบบกลัวลูกซองเข้าตาชิบหายเลย
เออกลัวเหมือนกัน ไม่รู้บ้านหลัง
มันมี3 ตัวพี่แมนยิงหมดยัง
จะยิงตัวเดียวเองอ่ะเหลืออีกตัวหนึ่งข้างบนอ่ะ
ข้างล่างเคลียร์แล้วครับ คือ เปป้าแม่งทำตรงไหนวะ
เฮ้ยบิตคอย
จริงปะเนี่ย
ไม่จริงหรอ พี่บิ๊กผมอยู่ขวามือในพุ่ม ถ้าหันหน้าด้านหลัง
พี่เดินขึ้นพุ่มไปใช่ไหมมีไอ้เดินขึ้นข้างบน
ใครเดินขึ้นไป
เดินขึ้นไปไหนพี่อยู่โกดังมืดแล้วกัน
พี่บิ๊ก พี่อะเดิน
จังหวะก่อนหน้านี้ครับมันมีเสียงยิงจากทางบ้านลวดเนี่ยบ่อยมากๆครับก็เลยกะว่าจะดักในตอนแรกแต่ทีนี้มันไม่มาสักทีครับเดี๋ยวจะดันเข้าไปดูเนี่ย
ตอน กลับออกสิ
นั้นก็ไปดูมันที่ไอ้นี่เลย
ไป let's go
เฮ้ยพี่บิ๊กออกมาจาก
ยังโกดังมืดยัง มีคนยิงใครยิง
มัน
ใครยิงเนี่ยใครหยุดใคร
ยิงเลยยิงเลย
เอานี่มันเหรอ
เออ
อยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงไหน
โอ้โห
เชี่ยแม่งใกล้เกิน ผมมีโอกาสยิงมันนิ่มๆอ่ะไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
ก็ยังว่าอยู่ใครมันนอน ใครมันนอนใกล้พี่ว่าอะไรตัวนี้ไอ้บ้าเออ
โอ้โหผมแม่งไอ้สัส แม่งสักแม่นี่ยิงไม่โดน
พี่ก็ยังว่าไอ้อยู่ขวาพี่ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้
มันเพิ่งมาพี่มันเพิ่งมาจากด้านบน
ตรงบ้านลวดนะ
ไอ้เหี้ยผมแม่งมีโอกาสตั้ง2 นัดยิงไม่โดน
อืม โดนอยู่นัดหนึ่ง
ใช่เหรอ
บ้านรั่วตายหมดแล้วนี่อืม
ผมเล็งหัวนะทำไมถึงว่ายิงโดน
ยิงโดนพี่ได้ยิน
ใช่เหรอ
เสียงดังเอื้อมัน ตอนแรกพี่ไม่กล้ายิงด้วยนะคิดว่าเป็นไอ แต่
ผมเห็น
ชุดเหมือนกัน
สีหมวกมันไม่ใช่ไง
มันใส่แบนอาร์มาเว้ยผมก็เลยกล้ายิงเมื่อกี้
เออ เออ
จังหวะนั้นยิงไปเลยพี่บิ๊กเพื่อนก็ไม่โกรธหรอก
จริงเหรอ
จริง
ใคร
ไม่รู้ผมไม่โกรธนะ
ผมโกรธ
จังหวะนั้นถ้าพี่คิดว่าถ้าพี่ยิงไอก็น่าจะโดนบทใหญ่บทหนึ่งอะ
ยิงเลยดีกว่าตาย
ทำไมไม่ยิงมันยิงผมทำไม ก็ผมบอกแล้วว่าผมกำลังมา นะประมาณเนี้ย
โดนแน่พี่บิ๊กผมบอกเลย
ทำโทนเสียงเหมือนกันด้วยนะพี่บิ๊กเมื่อกี้
อืม
นิดเดียวแล้วพี่บิ๊กเมื่อกี้เองนิดเดียวมันตายเพราะไข่วะงงจัง
อย่าพูดแรงเกม
เฮ้ยผมอาจจะไม่ได้ยิงก็ได้พี่ผมก็แค่แบบถักๆยิงไล่มันไปเฉยๆให้พี่ไปยิงง่าย
เดี๋ยวก็รู้
เชื่อผมว่าคุณไอซ์ยิงไว้คุณบอส
ๆพี่ถ้าพี่ไม่พูดอ่ะมัน
แกหัวเราะอยู่ในใจ แกหัวเราะอยู่ในใจเว้ยแกแบบ
แชร์จอแชร์จอเลยเดี๋ยวก็รู้ว่าบอสขึ้นหรือเปล่า
ไม่
แกหัวเราะอยู่ในใจเว้ยว่าแบบ <laughs> มึงไม่ทันกูหรอกเงี้ยแกคิดอยู่ในใจเว้ยคุณบอสเชื่อผมดิ
ผมไม่ได้ ผมไม่มี quest ผมไม่ทำเหมือนกันหรอกพี่ก็พูดไป EXP 10,000
ใช่แล้วชัดเลย
กูว่าใช่แล้วไอ้เหี้ย
ชัดเลย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มียิง scav ไปเยอะเฉย
โอ
ไม่มี
้
<laughs>
ไม่มี
จริงบอสมันวิ่งไปซ้ายโกดังแดงแต่ว่าไอ้บอกว่าให้ไปโกดังมืดโอเคเข้าใจได้
เดี๋ยว พี่ผม ไม่
มันบอกว่ามีโอกาสยิงพี่ผมมีโอกาสยิงนะแต่ผมไม่ยิงอี
คือแบบ
มีการถามด้วยนะว่าเช็คชื่อได้ไหมใครยิงอ่ะเอ้ย
ผมไม่ได้ ที่ผมพูดอย่างนั้นนะเพราะผมกังวลว่าผมเป็นคนยิงไง
เออใช่ไงก็แกยิงไง
อ๋ อเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็นใช่ไหม
คือจังหวะนั้นที่ผมยิงไปอ่ะมัน คือเป้ามันทาบหัวเว้ยแล้วผมก็แบบไอ้เหี้ยแม่งไม่ยิงว่ะพอไม่ยิงเสร็จปุ๊บผมก็แบบ อ่ะผมมันพ้นยากไปผมก็ยิงสุ่มๆแล้วผมก็วิ่งต่อไปหลังข้างหลังไงพี่นึกออกไหม
ยิงสุ่มๆด้วย
ผมจำได้ว่า
เออ
เจ็ดอะ
ประโยคเด็ดก็คือมันไปทางโกดังมืดครับตอนนี้มันคาดสายตาผมไปแล้ว
เออเออเออ
ที่หลุดออกมา
scav พี่ไม่ได้โดนคนยิง scav 3ตัว
มันมีคนอยู่ใกล้พี่นะห่างประมาณ5 เมตรใส่หน้ากากอีกากระเป๋าพิมพ์
ไม่ใครอยู่หลังผมเนี่ยคุณวิวนี่
ผม
มันอยู่ทางเนินลงหรือว่าอยู่ตรงไหนพี่
หลังก็ดังมืดจุดที่ ไอ้จำเลทที่ไอ้เจอตัวนั้นได้ปะ
เฮ้ยไอ้ใครวิ่งอยู่
ตัวที่
ผม
ถนน
มีไหม Shturman
มันไม่อยู่ พี่บิ๊กมันตายเหรอ
Shturman
บอกทิศได้ไหมพี่อยู่ตรงไหน
นี่เลยตรงโกดังเลย
ไม่หลังโกดังเอ้ยหลังโกดังผมนะ
นี่ไงมันร้องโวยวายเนี่ย
ใครวิ่งมาหาผม
สองคนพวกผมอะ
เฮ้ยใครถือปืนใคร ถือปืนคน
ผมดิผม
ไอ้โอเค
มันมีในโกดังมืดตัวนึง
ยิงเพื่อความสะใจ Shturman เฮียสไนก็ไม่ได้เอามากู
พี่ผมขอตัวหนึ่งพี่ผมขาดตัวหนึ่ง
อ๋อเรายิงเอาเข้าไปยิง
มันอยู่ไหนพี่
ใช่ลอง
ใครอ่ะอันนั้นใครอ่ะถือปืน
พวกเรา
สองคนยกปืน
อ๋อเห็นแล้วอุ้ย ทำไมวิ่งแยกกันสองเส้นวะ
ให้ใส่
มีคนยิง มีคนยิงอยู่นี้
ไม่ขึ้นสโคปด้วยไอ้เหี้ยอย่างคม
ที่ซุ่มที่เดิม
ลองมันออกขวาพี่
โอ้
ใครร้องเอื้อ
ผม
ตายป่ะเนี่ย
ไม่ตาย
อยู่อ้อมไปทางเขาโง่นะ แล้วก็มีตัว
อ่าฮะ
ทัวร์รถบัส
เอ้ยผมตายพี่
เฮ้ยเอา
ตายผม อ้าว
ขอโทษฮิม เมื่อกี้ฮิมคอว่าอะไร
วิ่งจากเขา
เข้า
ก็บอกว่าเขา
โง่มา
โกดังมืด
โง่มาโกดังมืดไง
ไอ้เหี้ยทีอย่างงี้แม่งคมจริงแล้วทั้งที่เพื่อนคอแล้วก็ยังยิงไปอีกนะฮะช่วงนี้แม่ง top form จัดว่าให้ว่าวิ่งจากนู้นมานี่อ่ะ
ยิงน้ำเหี้ยอะไรวะ
ไอ้ยิงเพื่อนไอ้ยิงเพื่อน ไอ้ยิงเพื่อน
เดี๋ยวนี้พี่แมนไม่ค่อยยิงเพื่อนเรานะ
ใช่ผมไม่ยิงแล้ว
ไม่จริง ไม่จริง
อ๋อ
ไม่จริง เมื่อวานยังยิงเจมอยู่เลย
ไม่ผมไม่ยิงยิงนิดนึง
เหี้ยโทษ
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสพี่อุ้ยอยู่ก็งงอยู่ใครยิงกูวะ
แล้วยิงตั้งนานแม่งนัด
นัดเดียวปะ
เดี๋ยวเข้าหัวเลย
เดียว
เข้าหัวหลับเลยพี่เมื่อกี้ นี่ผมฟ้องพี่บิ๊กแล้ว
เหี้ยฟองพี่บิ๊กด้วย
ฟ้องเลยฟ้องเลยฟ้องเลย
วีโป้ด้วยเนี่ย
ผมยิง
โอ้พี่ได้ยินไม่แน่ใจข้างหน้าหรือข้างหลังถ้าข้างหลังพี่จะโดนยิงนะ
มันตาย
ผมควรไปหา SD ที่ไหน
ผมเห็น
อืม
คน
ที่ไหน
scav หรือคนไม่รู้วิ่งลงมา
ลงจากไหน
วิ่งออกมาจาก
มันตายแล้วมันตายแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วกำลังวิ่งออกมาหัวฟ้า ผมยิง
โอเค
โอ้โหเข้าอกตายเลยเฮียแรงจัด ไม่เข้าใจไอฮิมก็วิ่งไอเฮียพอทีอย่างนี้กูคมคมพอเจอศัตรูยิงไม่เคยจะโดนเลย ศัตรูแม่งแบบระยะแบบ10
<chuckles>
เมตรอะไอเฮียแบม2 นัดไอเฮียไม่โดนพอไอฮิมอยู่ไกลวิ่งมาตุ๊ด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 เป่งไอ้เหี้ย
แรงกดดันไง ความกดดันอ่ะ
อาจจะเป็น
ได้
อาจจะเป็นได้พี่อาจจะเป็นได้
อืม
ผมก็ไม่ได้ยิงเพื่อนนานแล้วนะเว้ย
<laughs> รู้สึกเหมือนผมเมื่อวานเลย
ผมไม่ได้ยิงเพื่อนนานแล้วนะน่าจะในรอบหลายเดือน
แล้วถ้าเป็นที่แม็กมันจะเรื่องปกติ
อย่าใช้คำว่าหลายเดือน
เฮ้ยระเบิดไม่นับพี่ ระเบิดไม่นับ
โอ้โห
มันจะไม่มีคนมาจริงเหรอวะเนี่ย
นั่นน่ะสิพอมันไม่มี Shturman มันก็จะไม่เข้าเลยเหรอหรือยังไง
พี่แมนเอา SVD มาปะ
ไม่พี่เอาสไนมา
ต่อไปเราต้องถือ SVD มาเว้ยผมว่านะ
เพื่อ
แป้ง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 
หลอกเหรอ ทำเหมือนพี่ท็อปอะนะ
ผมว่า work
แล้วมีคนมา
raid รอบต่อไปครับเดี๋ยวจะลาก Shturman เหมือนเดิมครับแต่ว่าคราวนี้ครับจะพก SVD มาด้วยพร้อมกับใส่เก็บเสียงแต่ตอนยิงเนี่ยจะต้องถอดเก็บเสียงออกก่อนครับแล้วก็พยายามยิงให้ตรงตาม pattern ของ Shturman เพื่อล่อคนเข้ามาตรงกลางครับจะได้ยิงง่ายๆ
ข้างหน้านี้เลยเนาะถูกปะข้ามเขานี้ไป
ใช่แล้วผมยิงป้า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 3 นัดใช่ไหม
ถ้ายิงเป็นสามชาตินะคนไทยจะมา
ยิง scav ใช่ครับแป้งแป้งแป้ง
ก็คือเท่ากัน3 นัดเนาะ
ใช่ครับ
ศึกมูซินเหรอ
อืม ทำไมเขาดวลกันจังวะ
เฮ้ยพี่ว่ามีคนอยู่บนเขาอ่ะไอ้
โอ้ เราจะเข้าช่องแคบมะละกาใช่ไหม
เฮ้ยมีเสียงต่างระดับทางซ้ายมือสติ๊กหน่อย
โอเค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 ผมอยู่ใกล้ผมอยู่ใกล้คุณไนท์
ใครนั่งอ่ะ
ผมสิ
ผมพาคุณไนท์
ใกล้ๆเลย
ข้างหน้ามูซิน
อย่าวิ่งดิวิ่งอย่าวิ่งดิ
นั่นน่ะบนหินบนหินน่ะบนหินบนหินไม่เห็นนะ
อยู่บนหินอยู่บนหินอยู่บนหิน
เออนั่นแหละ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ยังหงายท้องเลยเอาดูศพมันเอา
เฮ้ย
ระวังเผื่อมีเพื่อน
เฮ้ยข้างล่างอีก
ตายแล้ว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 
สแคป
ไอ้ชี้นี่คนทั้งคู่
ผมโอบเข่าไปทางซ้ายนะเผื่อมีตัวอีก
เฮ้ย
เนี่ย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 
เฮ้ย เนี่ยของจริงอันเนี้ย โอ้ยมีคนวิ่งมีคนวิ่งแล้ว
พี่บิ๊กไปเลยผมไม่ไปอะ
โดยหานี่ก่อนไอ้นี่แม่งเด็กเลว
น้องขอใส่เกาะสี่ป่ะ
ไปดู Shturman กัน
อืมพี่แขนดำว่ะต้องผ่า
ฝากกันเลยครับเดี๋ยวผมอยู่รอบๆให้
เฮ้ยเสียงใครร้อง
มันยังไม่ตาย ตึงตึงตึงโอเค
กระดังดำ ใครอยู่กระดังดำ
ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มียังไม่ถึงครับยังไม่ถึงยังไม่มีใครถึงคุณบอส
Shturman โกดังดำพี่คาดว่ายิงโลดพี่อยู่ไหนเนี่ย
อืม กำลังวิ่งลงมาแล้วอยู่บ้านสามหลัง
อุ้ย
ไอ้เหี้ยมันฆ่ากู
โอเคผมตาม
ยิงมันก่อนเดี๋ยว Shturman ตาย
แล้ว
ผมกำลังลงไปตรงบ้านสามหลัง
ผมอยู่โหนกเดิม
โอ้ยเหี้ยขาหักเลย โอ้สวยละ
มีคนยิงมามีคนยิงมา
ผมไม่ใช่
ยิงมาหรือยิงออก
ไม่รู้มันยิงไปทางไหนอะ
ที่ยิงตัวกระดังดำ
ตายไหม
ไม่รู้ว่ะ
ผมใช้ก็ดังดำนะ
ตายมั้ย
ไปไปคุณบอสอยู่ในโกดังดำนะ
ตายตาย
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยเหลืออีก10 นาที
มันเอา Shturman กูไปแล้ว
เหลืออีก10 นาที
เซิร์ฟปิด เซิร์ฟปิดเซิร์ฟปิด
เด็กเวรนะ
ช้าไปก้าวเดียว
โอ้ยใครยิงใครยิงใครยิง
คุณบอสไงคุณ
อ้าวนี่ไอพี่
พี่วะ
บอส
บิ๊กอ๋อพี่ผม
เอา
ตามิว
ตายไหม
โอ้โหดีนะไม่ตาย
อืม
ไม่ตายยิงไม่โดน
ไม่ตายไม่ตาย
ว้าเสียดายจัง
โอ้ย
รอบนี้ทำอะไรไม่ทันกันแล้วครับเพราะว่าเซิร์ฟมันกำลังจะปิดเดี๋ยวมาต่ออีกทีตอนหลังเซิร์ฟเปิดครับ
ผม
คนนั้นน่ะ ตายไหม
ตายแล้วตายแล้ว
ตาย
ล้ม
ตายแล้ว
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ล้ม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 
ต้องผมแล้วแหละจังหวะเนี้ย
กูคงไม่ได้หรอก
โอ้โหแม่งนอน นั่งยิงแบบ
หัวตักเถิกด้วยนะเมื่อกี้
ต้องผมแล้วแหละ
ไอ้เหี้ย
เออ
ครับ โอ้เถอะ
ถ้าปืนกล
โอเคแต่ผมไปปั้งปั้งล่อลวงให้ เอานะ
ใครลงไปบ้านสามหลัง
ยัง
ใครลงไปเมื่อกี้ใครลงไปบ้านสามหลัง ฟังก่อนฟังก่อนใครลงไปบ้านสามหลัง
ไม่มี
มีคนอยู่บ้านสามหลังเพิ่งลงไปเมื่อกี้สดสดร้อนร้อนๆมีคนลงไปในบ้านสามหลังสดสดร้อน
ไม่รู้
เออรู้แล้วรู้แล้วเขาตกใจเข้าใจไหมใส่เก็บเสียงก็แล้วกัน
ร้อน อ้อมอ้อมอ้อมไปอ้อมไปไอ้
ไม่อ้อม
อ้อมไปทาง
ไม่อ้อม
อันนั้นน่ะ
ไม่อ้อมผม SVD ไม่ผมต้องอ้อม
ก็อยู่ในพุ่มข้างหลังเนี่ย
อะไรนะ
ทางที่มาเนี่ย
พี่เสริมไหม
ผมอยู่ข้างพี่แมนนะ
มันอยู่ในบ้านสามหลังบอกไว้ก่อน
อืม
หลังเที่ยวอะไร
ไม่รู้ก็เพิ่งลงไปอ่ะ
หลังใกล้หลังไกล
จะให้ไปดูมันไหมว่าไข่เบอร์อะไร เออ
โอ้ตับมุกกันแล้ว ไม่ให้เล่นหน่อยเหรอ
ตายแล้ว
มาเดี๋ยวผมลงไปเอง
ไปเลยผมไม่ซ้อน
ผมซ้อนพี่
นั่นแหละพี่ลงไปพี่เจอมันเลยพี่วิก
ผมเช็คหลังแรก
เอ้ยทำไมไม่อยู่คู่กันอ่ะ
อัน
scav อยู่ด้านบน
ไม่เห็นมี
ไม่มีเหรอ
ครับใครยิงครับ
อืม
ผม
หลังยิงซ้ำอยู่เขาเลขสาม
ให้ผมเก็บเสียงถอดเก็บเสียงแล้วยิงอีกรอบไหม
ไอ้
ไม่
คน
น่าเนาะ
อันนี้ใครยิง
อื้อหือมันยิงผมมันยิงผม
คนเหรอ
มันอยู่ไหนวะ
ครับเฮ้ย
แอบครับ
เฮ้ย scav อื้อหือ ยิงเข้าหน้าผม scav ตายเลย
ฮะ คุณสร้างใต้เหรอ
ใช่
โอ้ my god
เอ้า ไอ้ยิงล่ออีกดิ
ได้เลยครับ
เมื่อกี้มึง
นะ
มันต้องเป็นจังหวะ scav เมื่อกี้เว้ย
ใครยิงกูอุ้ย
ยิงสามนัดสิ
ว่าใครอยู่ข้างล่าง
ไม่มี
ไม่มี
ล่างไหน
ที่อยู่ข้างบนนะ
แล้วไม่มีพวกเราครับไม่มีพวกเรา
เฮ้ยคน
ตรงไหน
ตรงไหนตรงไหน
ไอ้บ้าเอ้ยผมล่อลวงได้
ตรง ตำแหน่ง ตำแหน่งตำแหน่งตำแหน่ง
ตรงไหนล่ะครับลูกพี่
ตายหนึ่งตายหนึ่งแป๊บนึง หน้าโกดังมืด
อ๋อเห็นแล้ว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  เห็นแล้วใครวิ่งใครวิ่ง
ที่วิ่งลงมาละ
ไอ้เหี้ยมันมาแล้ว
มันอยู่รถดำตายรถดำ
ไม่รู้ไปดูข้างหลังโอ้โหไปข้างหลังไปดูข้างหลังไปข้างหลังเลยไปข้างหลังเลยหลังโกดังดำ
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ มันวิ่งเข้าพี่ไม่เห็นมันวิ่งกระดังดำยังอยู่ที่เดิมอยู่ไอ้
อืม อยู่ข้างหน้า
โอเค
ยังอยู่รถยังอยู่รถ
อยู่รถยิงอยู่รถท้ายรถอ่ะ
พี่วิ่งยิงเหรอ
ตาย
หัวโยกหัวโยกไปแล้วไอ้เหี้ยผมนึกว่าพี่แมนไอ้เหี้ย เฮ้ยถือว่าได้ผลนะเนี่ยมันวิ่งหาใหญ่เลยนะเมื่อกี้
cover ไอ้ cover cover
ฮะ
โอเคพี่โอเค โอเค
cover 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 ที่เจ็บนะ
ดูอยู่ดูอยู่
โดนลูกซองเฟชเช็ด
โอ้โหเมื่อกี้ถ้าผมแบบไม่ลกไม่ลนนะตายคู่ไปแล้วไอ้เหี้ย
เอาสองตัวเหรอ
มันวิ่งหาตรงรถเลยเหรอ
ใช่ เออวิ่งไปตรงรถเลยได้ผลว่ะไอ้เหี้ยวิ่งมาตุลุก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 เลย
ไม่วะ
เฮ้ย Shturman
จะแม่นต้มมี เคลียร์ของไปให้
โอ้โหเป็นการมา Woods ที่โคตรคุ้มค่าครับคือถ้าเราไม่เจอ Shturman เนี่ยเราก็ยังล่อลวงคนมาแอบยิงตรงกลางได้ครับข้อที่น่าสนใจก็คือพวกศัตรูเนี่ยจะลงไปด้านล่างครับเพื่อหา Shturman แล้วพวกเราที่ดักรอจากข้างบนครับก็ยิงลงไปด้านล่างแม่งโคตรได้เปรียบ พี่ท็อปเหลือขยะหน่อยนึงมาเอาพี่
เอ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย
ข้ามมาแล้วครับข้ามมาแล้ว
เสียงปืนเมื่อกี้ไง
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ประจำที่นะครับประจำที่
มันติดคีย์แล้วไอ้ scav
โอเคโอเคโอเค
โอเคเรียบร้อยแล้ว
สี่ห้านี่
เฮ้ย
เสียยึกหมดเลย
ไม่มีบอสใช่ไหม
ไม่น่าพี่ เอานะเราทำการแล้วนะ
คุณสั่งยิงสักสามนัด ยิงเลยยิงสวนไปเลย
scav อันนั้นอ่ะ
คุณไอซ์เอาเลย โอเค
ใครใกล้ผม
ไม่ไม่ไม่มีไม่มี
มีคนใกล้ผมมีคนใกล้ผม
ไออยู่แต่ไอตรงเดิมจุดเดิมใช่ป่ะที่ไปซ้อนโอเคโอเค
ที่เดิมที่เดิม พี่อย่าเพิ่งมาดิอย่าเพิ่งมาเดี๋ยวก็ตาย
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
มันอยู่ใกล้ผมมาก ฝนแม่งก็ตก
แต่ไม่
ผมดู เนินริมน้ำนะ
โอเคครับผมอยู่ตรงกลาง
มีคนปาระเบิดมาทางผมมันเห็นผมไหมเปล่าวะ
คุณสังถัดขวาไป
อ๋อมันปาเช็คบอสมันปาเช็คบอส
เรดบอสเปล่า
บ้านสามหลัง
มันไปจากมุมไหน
รับประทานอาหารด้านใน
บ้านสามหลังเหรอ
ใช่พี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เป็นไงบ้าง
ยิงไม่โดนยิงไม่โดนโดนนัดเดียว
ให้ซ้อนไหม
มันอยู่รังไม้ตรงกลางน่าจะฮิวอยู่ ถ้าใครโอบอะยิงได้เลยสบาย
ตรงกลาง
ใช่กลางลานเลยครับ
ๆมันเห็นผมแล้ววะ
ดันผมดันไป
ตายปะ
อุ้ยมีคนยิงสไนมา
ออกขวาไปก็ได้อยู่ตรงกลางมันโดนไปอีกนัดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวก็ตายหาแล้ว
ตัวเดียวใช่ไหม
ตัวเดียวตัวเดียวมีใครจะดันไหมนะผมปาระเบิดเล่นแล้ว
ผมดันละผมดันละผมดันมา
ผมมองหากองไม้ตรงกลางอยู่ไม่เห็นนะไอ้
ถึงกองไม้แล้ว
น่าจะเป๊ะนะ
อ๋อตรงนั้นน่ะเหรอ
เออน่าจะเป๊ะ ไม่รู้ตายไหม แต่คิดว่าเป๊ะ
ผมดันเลยนะ
พี่วิ่งอยู่ข้างล่างใช่ปะ
ใช่ใช่มีเพื่อน
ผมดันละผมดันละผมดันละ
นั่งอยู่ข้างล่าง
นั่นคุณไนท์เหรอวิ่งเข้าไปอ่ะ
อยู่หลัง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 
ตาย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 
ถอยมาถอยมาคุณไนท์ มีตรงกองหินเหนือบ้านสามหลังผมได้ยินเสียง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
กองหิน
กอง
เอ้ยไม่ใช่กองหินกองไม้กองไม้กองไม้
ผมหรือเปล่า ผมหรือเปล่า
ถ้าจากไอ้จะอยู่ขวามืออะกองไม้เยอะๆอะที่มีรถอยู่คันหนึ่ง
อ่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเคข้างบนเนาะ
อ่อน
เออพี่อยู่ข้างรถเห็นปะพี่อยู่ข้างรถมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเสียงขยับปืนครับ มีแน่นอนตรงพี่
ผมสับกล้องนะกึบกึบเมื่อกี้ อ่ะถ้างั้นผมจะเอาเก็บเสียงเก็บแล้วเอาใหม่นะ
อืมอืม
หลังสอง
มันได้ผลจริงนะเนี่ยไอ้อย่างเงี้ย แต่ว่าผมไม่แม่นนะเฮียไม่งั้นแตกไปนานแล้วเดี๋ยวต้องฝึก ผมเห็นคนอยู่ตรง
ตอนนี้ผมอยู่
scav scav
เอ๊ะบนหัวผมมีเสียงขยับขวามืออ๋อ scav
แล้วขวาสุดคือคุณไนท์อยู่ข้างล่าง
มาแล้ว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 ใกล้ๆคุณสัง
ตรงไหน ฮัลโหลพี่ท็อปมันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ โอ้โห
นั่นไง
scav
ครับครับ
ตายแล้วตายแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เหยื่อมีตัวเดียวรอบนี้
เพื่อเช็คให้แน่ใจครับว่าสูตรนี้มันล่อลวงคนได้ทุกรอบจริงๆเดี๋ยวรอบหน้าเอาอีกเราจะไปหลบฝั่งไหนวะฝั่งนี้ไม่เคยเล่นเลยวะ
นั่นน่ะสิ
หรือว่าต้องข้ามไปฝั่งนู้นวะ
ข้ามไปไม่ทันหรอกพี่ข้ามไปแต่ไอ้ปีก็มาแล้ว
ไอ้ยมีคนโยนเช็คแล้วว่ะ
มีกาดมีกาดด้วยพี่
ใช่เหรอ งั้น ใส่คืนแล้วนะ โอ้ยเชี่ยแสบตาเหี้ย โกดังมืดถ้าหันหน้าออกเข้าไปก็คืออยู่ซ้ายมือนะ เล่นแถวพุ่ม
โอเคพี่ อ๋อพี่จะเข้าโอเคมันมีที่ซ่อมปืนนะพี่
ไอ้อยู่ซ้ายมือใช่ไหม
ใช่
ส
ใครยิงอะ
เฮ้ย
แคปสแคปเห็นไอซ์ scav เห็นไอซ์
โอเค
เสียงสไนข้างหลังเฮ้ยข้างหลังใครอ่ะอ้อมกำลังออกไปเขาโง่
กูกูกู กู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 
พี่เจมีมันมีนั่นนะของ
ไอ้เขาโง่มีคนเขาโง่มีคน
เออ
เขาโง่มีคนเขาโง่มีคน ผมกำลังวิ่งออกไป
ผมรู้ไปหา คนอยู่แถวไหนพี่บอกได้ปะขอตำแหน่ง
ไม่รู้ว่าเสียงกระโดดเสียงกระโดดเสียงกระโดด
บนเขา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  บนเขาชัวร์ชัวร์บนเขาชัวร์เฮ้ยนี่มันบอสนี่
บอสยิงใครพี่ยิงบอสเหรอ
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงเคลียร์คนก่อนพี่ท็อปพี่เอาปืนกลใช่ไหมนำไป
ใช่
ที่ยืนจังก้าอยู่นี่พี่ท็อปใช่ไหม โอเคโอเคสองคนเพื่อน
สองคนสองคน
เดี๋ยวผมวิ่งไป
ตายหนึ่งตายหนึ่งเหล็กหนึ่งเหล็กหนึ่ง
โอเคโอเค
ผมมาครบผมมาครบ ลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
โอ้ยเข้าหัวไว้เฮีย
มันตายปืนติดไอ้เหี้ยแล้วยิงไม่โดนด้วยนะไอ้สัตว์เอ้ยมันตาย
ตายหมดแล้วใช่ไหมตาย
กูตายแล้ว
มันตายแล้วแล้วใครมาเนี่ย
หมดแล้วเนาะ ผม
เอาแล้วปืนผมเป็นอะไรวะ เอาไอ้เหี้ยแม็กบักเอาโอ้ ท็อปอยู่ไหนวะ
มันปืนมันร้อนเปล่า
ตาย
ปืนมันร้อน
ตายข้างหลัง
เอ้ามันแล้วแม็กสับแม็กไม่ได้เหรอ พี่ท็อปยืม ไม่ใช่ผมบักทำอะไรไม่ได้เลย
ทิ้งปืนแล้ว เก็บขึ้นมาใหม่ได้ปะ
เฮ้ออุ้ย
เฮ้ยโดนยิงโดนยิงไอ้ถอยก่อน
ชิบหายแล้วผมยาวเลยว่ะ
จากฝั่งนู้นจากฝั่งนู้น
บักเหี้ยอะไรวะเนี่ยมันจะมีเขาหลังมันจะมีหลังเขาอะหลังเขาโง่อีกทีนึงอะเยี่ยม
ทางเขาสไน อืม
เชี่ยบักยาวเลยแล้วทำไงเนี่ย
ยาก ออกเข้าใหม่ได้ปะไอ้
เดี๋ยวลองดูพี่หาที่แอบก่อน
โอเคโอเค
โอ้ต้องออกเข้าใหม่วะ
อืมลองออกเข้าใหม่ดู
เอาเหี้ยผม
ฮะ
ไปกด disconnect ไอ้เหี้ยดังของตัวเองซะงั้นไอ้สัตว์เอ้ย
อ้าวแล้วพี่ไม่กดเกมใหม่อ่ะพี่กดดีคนเดียวแทนนะ
ลืมมือไวไปหน่อย ไอ้
โอเคโอเคโอเค
<laughs>
เหี้ย
แล้วทำไงอ่ะทีเนี้ยศพมันยังอยู่ปะ
ไม่ ผมดำตัวผมเองแล้ว
โอเค
ไอ้เหี้ย ตลกแดก อุตส่าห์เจอบอส